โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะ อยู่กันในเกม My Hello Kitty Cafe นะครับ วันนี้ผมจะพามารับกระเป๋าฟรีนะครับ เป็นกระเป๋ารูปคล้ายๆกระต่ายนะครับ ใช่เป็นกระเป๋าสีขาวเป็นกระเป๋ากระต่าย ผมก็เลยแต่งตัวแบบแนวน่ารักมา แบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะซึ่งวิธีการที่เราจะได้กระเป๋านะฮะคือเราจะต้องเข้ามาเล่นเกมเกมนี้นะครับ แล้วก็ทำ Customer Service นะครับ ให้ครบ 1,000 นะฮะ แล้วเราจะได้กระเป๋าเข้ามายัง Inventory เลยทันทีนะครับ แบบอัตโนมัตินะฮะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ 1,000 Customer Service นะฮะ ผมน่าจะได้กระเป๋าแล้ว ผมลืมบอกไปนะครับ เกมนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่า Energy นะครับ เหมือน My Restaurant หรือ Restaurant Tycoon นะฮะ แต่ว่าจะมีค่าความสุขนะครับ นี่นะฮะ เราจะต้องคอยนะครับ เอาใจนะครับ เหล่าคิตตี้นะครับ แล้วก็เหล่า ลูกน้องเรานะครับ ใช่ทุกคนนะฮะ ให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลาโดยการเสิร์ฟ น้ำนะฮะ ให้เขา happy นะครับ แล้วก็ทำงานต่อไป ถ้าค่าหลอดความสุขนี้หมดเขาก็น่าจะไม่ได้ทำงานเนาะแบบว่าเลิกทำงานหยุดนะประมาณนั้น แล้วก็มาเลี้ยงเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะหาเครื่องดื่มพวกนี้ได้จากไหนอย่างนั้นหรอ นี่เลยนะฮะ เครื่องดื่มสามารถซื้อได้ตรงนี้นะฮะ จะมีเครื่องดื่มแบบจำกัดเวลานะฮะ อันนี้นะฮะ ราคา 250 มันจำกัดเวลาแต่ว่ามันดีนะครับ มันจะเพิ่มความสุขให้กับ ตัวละครที่ชอบ ไอเนี่ยชอบเครื่องดื่มนั้นๆนะสมมติแฮร์รี่พอตตี้ชอบแอปเปิลนะฮะ ถ้าเอาน้ำแอปเปิลให้กินก็จะรู้สึกดีนะฮะ มากๆเลย ส่วนไอ้ข้างหลังเนี่ยคือทุกคนกินได้หมดนะฮะ ใช่ ไอ้ เนี่ยมันมีหมดเลยนะฮะ วานิลาเนี่ยนะน้ำวานิลาทุกคนกินหมด แต่ว่าอันที่สองอ่ะ มันจะแล้วแต่ว่าใครชอบอะไรนะฮะ ซึ่ง มันจะบวกค่าความสุขค่อนข้างเยอะ ส่วนนี้บวกน้อยก็จริง แต่ว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ แค่แก้วละ2 บาทเท่านั้นเองนะฮะ ใช่ ซื้อเป็น100แก้วได้เลยนะฮะ แล้วผมแนะนำให้ซื้ออันนี้นะ น้ำวานิลาเนี่ยนะฮะ วานิลาเป็นน้ำที่ราคาถูกแล้วก็ดีมากเลย ไอ้200เหรียญทองได้100แก้ว100แก้วนี่ ฟีด คนจากรู้สึกไม่ดีเป็นรู้สึกดีได้ประมาณ 4-5 คนเลยนะฮะ แต่ว่าอันนั้นไอ้ น้ำที่มันราคา200อ่ะทั้งแบบจำกัดเวลาและไม่จำกัดเวลา เนี่ยราคา200เนี่ย มันฟรีเต็มแค่คนเดียวไง250ตอนนี้ผมรู้แล้วนะว่ากระเป๋ามันเป็นกระเป๋ามาจากตัวอะไรนี่มาจากกระต่ายตัวนี้นะฮะเป็นกระเป๋าหน้ากระต่ายตัวนี้เลยนะใช่เดี๋ยวไปใส่มาให้ดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมน่าจะได้แล้วเรียบร้อย นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะกระเป๋าเป็นไงน่ารักไหม นะฮะกระเป๋าสำหรับ รับ customer ครบ 1,000 คนนะครับเป็นกระเป๋าหน้ากระต่ายตัวนี้เลยนะ นี่น่ารัก นะฮะ เย่ <laughs> ก็ นี่แหละนะครับทั้งหมดทั้งมวลของ การรับของฟรีนะครับเข้ามาที่แมป My Hello Kitty Cafe ทำ customer ให้ครบ 1,000 คนนะฮะแล้วก็จะได้กระเป๋าใบนี้มาครอบครองนะครับผม ก็ จบแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของใน GAP RANDOM ด้วยนะครับผมสวัสดีครับตอนนี้เชฟก็ขอลาไปคุมร้านต่อแล้วกันนะครับผมบายจ้า